พิชิตธรรมโชติ เป็นให้ผู้ให้ความเมตตาและสนับสนุนนะครับเป็นเรือของช่างออสหนองดินแดงครับเป็นคนตกแต่งทำเรือ เป็นเดินทางมาจากตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ต้องมาเจอกับเรือขอนเสียบในนามของสาวสวยเมืองวาริน มาดูกันว่าระหว่างเรือแปะกับเรือขอนกุดเสียบใครจะเนียบกว่ากันกับเที่ยวนี้เพราะว่าสาวสวยเมืองวารินนั้น ได้แชมป์ที่จังหวัดอุบลมาแล้วสามสนามติด วันนี้ข้ามฟากจากเมืองดอกบัวงามมาเยี่ยมถิ่นเมืองสาเกตนคร เอาละครับตอนนี้อาจารย์ครับเข้าเทียบทุ่นแล้ว
เอาละครับเข้าเทียบทุ่นเทียบที่เรียบร้อยเป็นหน้าที่ของเที่ยวที่เจ็ดครับดูจากสูจิบัตรท่านผู้ชม ชิด นาวา บรรจุไว้ในร่องน้ำสีน้ำเงินครับ ส่วนสามปีนั้นสาวสวยเมืองวารินครับร่องน้ำสีแดง เข้าทุนเข้าที่เรียบร้อย แค่ไม่กี่อึดใจครับเรือก็ทะยานออกมา
เลยครับน้ำตาแตกน้ำตาแตกและได้ สามแต้มติดหมากพายไปด้วย เอาเพราะว่าหนุ่มอุบลไม่มาขายน้ำปลาเหมือนดังปีก่อน วันนี้โคจรมาพบกับพรพิชิตนาวาพยัคฆ์ร้ายรวมดาวจากตำบลภูดิน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำท่วม บ้านเจ้าน้ำท่วมบ่อาจารย์
งวยเฮีย ว่านเดียวที่สามกับท่วมเสยคือเก่า
อ๋อ โอเคโอเค พี่น้องจาก นะครับท่าไคร้ นะครับตำบลกลางอำเภอเสรภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งจะมีการจัดแข่งขันเรือยาวประเพณีคิงถ้วยกิตยศในวันออกพรรษาด้วย สิบเจ็ด ตุลาคมครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดนะครับไลฟ์สดทางบ้านโดยทีมงานแพรสายพลอยสวยนะครับผลออกมาชัดเจนยังไงไม่เป็นภาพเป็นเสียงนะครับ แจ้งให้เราทราบด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนที่อยู่ขอบสนามนะครับทั้งสองฝากฝั่งเลยทีเดียวนี่คือทีมงานลูกทุ่งมันข้าวเหนียวครับรับใช้เป็นแฟนไปพบกันอีกวันหนึ่งครับวันที่สิบเอ็ด สิบสองครับท่านผู้ชมครับ
กับสิบเอ็ดก็ลงหลักปักไม้อยู่ที่ สนามเทศบาลทุ่งกุรานะครับพี่น้องจากบ้านจานเตย นะครับทีมงานของท่านนายกคนเก่งท่านรองสมชิดบุญทรัพย์นะครับ
ออกมาแล้วจ้า
เอาละครับออกมาไม่หลีไม่หลอไม่ขอจะช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่มีเท่าไรใส่กันแบบระเบิดเถิดเถิงสวยงามพระรามแปดเลยทีเดียวเอาละไว้เอาละวะมีเท่าไรใส่กันมาทีนี้ไม่ต้องออมแรงใส่กันมาทีนี้ที่ว่าใส่น้ำใจกระสานสามเสเลยทีเดียวกูกี่สูสีดูดีกูกี่สูสีดูดีพรพิชิตนาวาพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำหรือว่าถิ่นไดโนเสาร์วันนี้ต้องมาเขย่ากับพี่น้องจากเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีในนามของสาวสวยเมืองวารินพี่น้องจากบ้านท่างอยแชมป์สามสนามนะจ๊ะจะบอกให้มาดูเที่ยวนี้จะชนะเก็บสามแต้มได้หรือไม่
ได้มาได้มาดูครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วในขณะนี้พรพิชิต พรพิชิตนาวาใส่กับสาวสวยเมืองวารินคู่ขี้สูสีสูสีกันมายังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปเป็นไปมองไกลๆนี่เหมือนตะขาบพันตีนบินอยู่เหมือนนนน้ำนะท่านผู้ชมใส่กันมาแบบน้ำแตกกระจุกกระจายเลยขนาดนี้เดือดตัวหัวท้ายต่อท้ายใส่กันมาแล้วเว้ย
แดดจะออกฟ้าจะร้องไม่ได้เกี่ยวกันแล้วท่านผู้ชมน้ำจะท่วมนาหรือไม่ท่วมแม่จะได้เงินหมื่นหรือไม่ได้ไม่ได้สนแล้ววันนี้มาดูเรือมันมันไม่ว่าจะเป็นทีมงานของแม่ไม่ธรรมดาแล้วพี่น้องจากพรพิชิตนาวะร่องน้ำสีน้ำเงินเผชิญหน้ากันเที่ยวนี้ไม่กล้าสบตากลัวโดนของว่ายังไงเมืองวารินเมืองวารินบินบินบินมาเหนือน้ำแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝีพายจากลุ่มน้ำเปล่าเจอกับฝีพายจากลุ่มน้ำวาลินโอ้โหลงน้ำมูลครับพี่น้องจากวาลินจะได้ตอนนี้เบียดกันมาอยู่คู่กินตุตีว่าไงพรวิจิตรจะเบียดกันมาทันตอนนี้สาวสวยเมืองวาลินวาลินมาโอ้โหตอนนี้กอดคอแล้วท่านผู้ชมอีกวันหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นจุดสมัยเลี้ยวแหลมขันจะดีกันอยู่อัดนี้เท่าไรใส่มาเปิดเกียร์ฮะใส่เกียร์เข้ามาคู่กินตุตีใส่เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับอย่าไปคิดอย่างที่มองเห็นอย่าไปเห็นอย่างที่คิดมาตอนนี้เพราะว่าสาวสวยเมืองวารินพยายามบินออกมาก่อนแล้วพอไปคิดนาวาพยายามจะเปิดผายหงายมือตีกันมาหนักๆลงผายแบบเต็มแรงจะทันไม่ทันขอสู้ให้สุดถวายไปเลยทีเดียวและสุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
แก่ ท่านรองลีนะครับสู่อำเภอโพนทรายเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับสนุนครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่เจ็ดระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงกับสาวสวยเมืองวารินพบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาครับมีนามว่าพรพิชิตนาวาร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับผู้ตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงสาวสวยเมืองวารินเป็นฝ่ายชนะครับ
เรามาดูเที่ยวที่แปดท่านผู้ชม ในภาคเช้า เป็นเรือสายบีครับ ร่องน้ำแดงนั้น มอบหน้าที่ให้เรือดังเรือดีจากพี่น้องดงหมากไฟ พรปู่ศรีอ่อนครับท่านผู้ชม เจอร่องน้ำเสียเงินนั้นเป็นเรือหงฟ้ามหาราชครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาแล้วเอาแล้วคู่นี้แชมป์ชนแชมป์หน้าที่สนามกุดจงอางเลยครับเพราะว่าหงฟ้ามหาราชเป็นแชมป์ ปีหกหกเมื่อปีที่แล้ว ทีมงาน ของไอ้หนุ่มหน้ามนต์พลกระทรวงมหาดไทยในนามของพี่น้องจาก บ้านดงแดง นะครับ สังกัด วัดดงแดงบ้านด่านอำเภอราศีสไลครับจังหวัดศรีสะเกษ
ขอขอขั้นรายการแป๊บเดียวครับครับรับมอบเงินสนับสนุนจากร้านบุญอนันต์วัสดุก่อสร้างโซนภูมิครับเรียนเชิญมอบครับ เชิญต่อเลยครับ
ข่อยหลงแล้วไอ้มันงันหอดใจผู้ข่อยก็ได้ ส่วนผู้จัดการเรือมอบหน้าที่ให้กับ สี่ทหารราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่อำนวยสังบัวดง ท่านผู้ใหญ่ทองวันอาสารีท่านผู้ใหญ่ประสงค์จันทร์คำ ท่านผู้ใหญ่ธนายุทธพรหมชาติผู้ที่ควบคุมการแสดงได้แก่ดาบตำรวจพรหมชาติเสนาเรารู้จักในนามของดาบเหลี่ยม เอาละสินะครับจากสิบเอ็ดสนามแปดแชมป์เมื่อปีที่แล้ว แชมป์จากบ้านผักกาดหญ้าแชมป์จากบ้านจานเตยแชมป์จากบ้านม่วงมูลแชมป์จากบ้านดงแดงแล้วก็แชมป์จากอำเภอเขาวงแชมป์จากสนามมิตรภาพไทยลาวแชมป์จากอำเภอลาศีสลายและแชมป์ที่สนามตรงนี้เป็นเรือดีที่ไม่ธรรมดาส่วนคู่ต่อกร ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ พี่จรินโกนจาพี่จ่าของเราบอกว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องการอยากจะเป็นตัวเต็ง พี่อยากจะเป็นตัวตึงมากกว่า
เออ
ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียแต่ถ้าตาเพียกด หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลไม่ออกพาตาไปที่รอพอสตนะจ๊ะจะบอกให้
ตอนนี้ใหญ่ลินก็มาซุ่มโป่งอยู่แถวแถวเรานี่แหละนี่อ้าว
แชมป์ชนแชมป์เมื่อปีหกหนึ่งแล้วก็ปีห้าเก้า
ใช่
หน้าที่สนามตรงนี้
ครับผม
นะครับวันนั้น เล่นเอาเทพทักษิณพี่น้องจากบ้านตาลเตยผมพี่ประเสริฐอ่อนกันหาน้ำตาแตกน้ำตาแตนมาแล้ว มาดูเที่ยวนี้ มาเจอกับ หงฟ้า มหาราชเอาแล้วคู่นี้น่าจับตามองครับอาจารย์แดง
ก็ถือ